Honda Jazz อีกคันจ้า ติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นนะคะ เปิดปีใหม่มาก็ปังๆกันเหมือนเดิมเลยนะคะ คันนี้ก็เลือกใช้จอ Transcend เหมือนกันค่ะ ตัวแรม4 ROM 64 CPU 8 Core 1.6 นะคะ หน้าจอ QLED นะคะ รองรับการใช้งาน Android Auto Apple CarPlay ทั้งแบบเสียบสายแล้วก็ไร้สายเลยนะคะ การกดค้นหาต่างๆนะคะ ก็มีทั้งแป้นพิมพ์ภาษาไทยภาษาอังกฤษคำสั่งเสียงก็ใช้งานได้เช่นเดียวกันนะคะ Honda Jazz รุ่นนี้หน้าจอเนี่ยขนาดอยู่ที่ 10 นิ้วนะคะ ตามหน้ากากเลย ซึ่งจอทุกสเปคทุกราคาทุกแบรนด์เนี่ยเขาจะมีไซส์ 9 นิ้วกับ 10 นิ้วนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าหน้ากากของรถรุ่นเราเนี่ยเขาผลิตมารองรับจอไซส์ไหนนะคะ ราคาไม่มีผลค่ะ เราเลือกตามสเปคที่เราต้องการได้เลย อย่างคันนี้เดิมๆมี control พวงมาลัยมาโนก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ เร่งเสียงเบาเสียงต่างๆ แบ่ง2หน้าจอถูกแพงใช้ได้หมดจ้า ติดตั้งพร้อมตัวกล้องถอยนะคะ ระบบ AHD ภาพชัดแล้วก็มุมกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ จะแบ่ง2หน้าจออยู่หรือว่าดูแอปไหนอยู่นะคะ ใส่เกียร์ถอยก็ตัดออโต้เลยนะคะ เร่งเสียงเบาเสียงเปลี่ยนเพลงใช้งานได้เลยนะคะ หรือจะกดบริเวณหน้าจอก็ได้เน็ตร้านไม่ค่อยแรงนะคะ แต่ก็ยังใช้งานได้ลื่นไหลเลยนะ ปึ๊บ วิทยุ MP3 MP4 ใช้งานได้ครบเหมือนเดิมจ้า ปึ๊บ
ลดเอาผา
ล็อกคลื่นที่เราชื่นชอบได้นะคะ รับคลื่นได้ชัดเจนเหมือนเดิม Equalizer ก็ตัวปรับเสียงเหมือนเดิม
ฉันยังไง ตัวแทนของคำว่า
เล่นเยอะๆ เคลียร์แอปเข้าใหม่ อยากได้แอปไหนเพิ่มเติมจากที่ลงไปให้ก็สามารถดาวน์โหลดเองได้ใน Play Store นะคะ แค่ล็อกอิน Gmail เข้าไป แต่ถ้าเราไม่ได้เลือกความจุเยอะมากก็อย่าโหลดเยอะนะจ๊ะ ปึ๊บ ปึ๊บ แบ่ง2จอให้ดูอีกที ปึ๊บ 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 โอเคนะ ถ้าน่าสนใจนะคะ อยากติดตั้งจอยตรงรุ่นกับรถรุ่นไหนปีไหนก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ หรือจะมาลองเทสสินค้าหน้าร้านกันดูก็ได้นะจ๊ะ โอเค ไปละจ้า สวัสดีค่ะ
สาวร้อยเอ็ดขออนุญาตจีบหนุ่มอีสานใต้หน่อยเด้อ